อากาศนี่ดีเนาะ สิ่งที่หาอยู่ในเมืองบ่ได้ก็คือแบบอากาศนี่แหละ แบบบริสุทธิ์ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ แต่วิถีคนป่า หากินแบบง่ายๆ โอ้ โอ้ นี่ เห็นว่ามันสูงๆ แบบนี้ เห็นมันสุกแล้วได๋นี่ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องกะมาพบกันตอนสวยเนาะพี่น้อง กะมาอยู่แคมน้ำแบบนี้เลยแหละ น้ำไหลซ้อๆๆๆ เนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะ เฮาก็มาเหาะไฮ่เนาะ เหาะไฮ่ของแม่เฒ่าเนาะ นี่อยู่เทิงนี่แหละ อยู่ติดกับสวนของเฮาเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิมาแต่งกินตอนสวยเนาะพี่น้อง ป้า อากาศฮ้อนแท้ฮ้อนว่า จนว่าได้เอาโส่งสั้นมานุ่งเนาะ เพราะว่าอากาศฮ้อน เมื่อกี้นุ่งโส่งยาวอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนกาย ก็เลยแบบนุ่งโส่งสั้น เพราะว่าอยู่นี่มันฮ่มเนาะ ฮ่มดีขนาดเลย ตอนนี้คือสิมาแต่งกินสวยเนาะ สู่พี่น้องกิน <laughs> แล้วก็สู่แม่เฒ่าแด่ แต่ว่าแม่เฒ่าบ่แน่ใจว่าสิมากินนำเฮาบ่ เพราะว่าเขาเจ้าอันมักกินข้าวตอนนั้นประมาณ 2 โมง 3 โมงแลงหั้นน่ะ แต่เฮานี่วัยรุ่นเนาะ <laughs> กินข้าวประมาณ 11 โมงเคิ่ง 11 โมงเคิ่ง หรือว่า 12 โมงนี่เฮาหิวข้าวสวยแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่มากินข้าวนี่ล้าๆ นุ่นก็เลยว่าสิมาแต่งกินเบิ่งเนาะ คันว่าเพิ่นมากินนำเฮาก็มาเนาะ คันว่าบ่มากินละ คือเฮาจะได้กินข้าวคนเดียว แต่ว่าก่อนอื่นหมดเฮาต้องได้ไปตัดฟืนก่อน ดึงฟืนมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้ตัดเนาะพี่น้อง นี่ ดึงฟืนมาหลายอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้ตัด ตัดให้มันสั้นหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ไง สิแต่งหยังกิน เฮาต้องมีฟืนมีไฟก่อนเนาะ นี่ มาก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย โห มากองบ่อนสิแบบดังไฟก่อน ดังอยู่บ่อนนี้แหละ หรือว่าดังจุด ดังอยู่ลุ่มนี้เนาะ นี่ ง่ายๆกันเลย ผ่านี่นิดนึงเนาะ เฮาสิผ่าน เฮาสิไต่มันลุกก่อน <laughs> โอ้ เย็นดีขนาดเลย มาอยู่ฮ่มเนาะ คันอยู่บนแดดนี่ โอ้โห ดีแต่เอาสาดมาปูนอน <laughs> ลักนอนสวย <laughs> นี่ เฮาจะเฮ็ดอันจูดไฟเนาะพี่น้อง จะมาจูดแบบนี้เลย โอ้ มีลมแฮงหน่อยนึงเด้อ นี่พี่น้อง นี่ลุกแล้วไฟของเฮาเนาะ แต่ว่าอันฟ้าลมค่อนข้างแฮง เราต้องได้ใจเย็น โอ้ย ไวเลยเนาะ ใจเย็นๆหน่อยนึง ได้แล้ว นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือเฮาดังไฟของเฮาก็ลุกแฮงขนาดเลย นี่ ระหว่างที่ไฟลุกเนาะ จะมีถ่าน เฮาก็ต้องได้มาคั่วอาหารของเรา นี่พี่น้องเนาะ เฮาได้ปลามาสองโตเนาะ ก็คือเฮาจะมาแต่งอยู่ครัวกินแถวนี้เลยแหละ นี่เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ปลามาสองโตเนาะ ก็คือเฮาก็จะมาคั่วปลาของเฮาเนาะ นี่ตามธรรมชาติเลยพี่น้อง มาแต่งอยู่ครัวกินแบบเย็นๆสุดๆเลย บ่ต้อง คันว่าเฮามาฮอไฮ่ยามนี้นะ บ่จำเป็นมีเถียงนา เถียงไฮ่แม่นหยังเนาะ ก็คือแบบเฮาก็มาอาศัยอยู่ตามแคมน้ำแบบนี้เนาะ มันก็จะฮ่มเย็นแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าปกติแล้วคันว่ายามฝนนี่อยู่บ่ได้เนาะ เฮาต้องได้เฮ็ดเถียงเนาะ นี่เฮาก็จะมาคั่วปลาของเฮา ปาดท้องไปเลย ขี้ออกเนาะ ไหลลงไปในแม่น้ำเลย นี่ ไหลลงไปตามแม่น้ำนี้เลยเนาะ ล้างแบบนี้สะอาดสะอ้าง สดชื่นหลายเนาะพี่น้อง มาอยู่แบบนี้ฮ่มเย็นดีขนาดเลย หลายๆคนก็ถามว่า บ้านนุ่นอยู่ติดอันชายแดนไทยบ่ บอกเลยบ่มีติดกับชายแดนไทยเลยเนาะ อยู่ไสมาก็ไกลเนาะ บ้านนุ่น นี่ ล้าง เฮาจะเจาะจะขี้แบบนี้เลย ออกแล้วก็คือ เฮาก็เตรียมไม้ของเฮามาแล้วเนาะ ตัดมา เพราะว่าก็จะมาแต่งอยู่ครัวกินอยู่ป่า ก็คือแบบนี้เฮาก็เลาะซอกตามนี้เนาะ ตอนมาเฮาต้องได้ตัดเลย นี่ วิธีคนป่า หากินแบบง่ายๆ โอ้ นี่เลย นี่ ไม้มันยาวเนาะ นี่เนาะ ถ้าเฮาหลงป่ามื้อหน้าก็คือ เฮาบ่ต้องง้ออันอื่น นี่ ว้าว ปลาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาเกลือมาทา แล้วก็ก่อนที่เฮาจะไปปิ้งเนาะ เฮาจะปิ้งแบบธรรมชาติเลย มาจึ้งแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ไป โอ้ ไฟของเฮาเนาะ ลุกลามขนาดเลย นี่เนาะ ตอนนี้คือเฮาก็จะเอาเกลือมาโรยเนาะ เกลือและแป้งนัวมาโรยหน่อยหนึ่งเนาะ ดับอีหยังจักอย่าง ดับคาวดับหยังเนาะ นี่ เขียมมาแต่บ้าน แป้งนัวใส่หน่อยหนึ่งเนาะ ใส่แบบประหยัด โอ้โห เรียบร้อยแบบนี้นะ บ่มีหยังใส่เนาะ มีแต่เอาอันเกลือกับแป้งนัวทาเท่านั้นเนาะพี่น้อง นี่ มาเลย นี่ ชูชีวิ โอ้ นี่ เฮาจะปักกันแบบนี้กันเลย วิธีปิ้งปลาของเฮา ได้อยู่นะ โอ้ย อย่าเด้อ นี่ ได้อยู่ นี่เฮาก็เอาอันฟืนไฟของเฮา โอ้ย มาทางนี้เนาะ โอ้ย ควันเนาะ นี่ ระหว่างนี้เราก็ต้อง นั่งท่าปิ้นเนาะ นั่งท่าปิ้นปลานี่แหละ ปิ้นไปปิ้นมานี่แหละ นี่ แบบนี้เลย โอ้โห นี่ เห็นว่ามันสูงๆแบบนี้ เห็นเงินสุกแล้วได้นี่ ความร้อนเนาะ ปิ้นไปปิ้นมาแบบนี้เลย นี่ เห็นแบบใกล้ๆสิแบบ มีแนวโน้มว่าจะสุกไวอยู่นะ หนีบหินไปมาไปมาแบบนี้เลย โอ้ จะไหม้หางปลาแล้ว <laughs> นี่ มีแต่เฮาเคลียร์ถ่าน มันฮ้อนยามนี่น่ะ เฮาเคลียร์ถ่านมาใกล้ๆหน่อยหนึ่งนี่คือสุกไวเลยแหละ นี่ จะแปลงไปแปลงมาแบบนี้ บ่ได้นั่งล้า นี่เนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งก็คือแบบเฮาปิ้นไปปิ้นมาแล้วมันแตกแบบนี้เลย <laughs> เนาะ เพราะว่าไม้เฮามันเป็นอะไร มันใหญ่เกินไปบ่ นี่น่าจะได้แล้วแหละ มีหอดไฟไหม้พุ้นนะ นี่ โอ้โห ดีๆๆ โอ้ย ปิ้นบ่ได้แล้ว แต่ว่ามันบ่ได้ไหม้เลย มันพอดีเป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวจะเอาออกมาใส่ตองกันเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย พอมันไหม้นี่เด้ โอ้ย เป็นตาแซ่บสุดเลย นี่ หน้าตาเนาะ คันบ่ไหม้หลายมันก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาจะไปซอกนั่งกินข้าวอยู่เทิงพุ้นแหละ ไป จับกระล็อกกระแลกเข้าไปนำ อุ้ย ว้าย วันนี้แหละสบายสุด เฮ้ย นี่ พุ้น เขาเจ้าห่อไฮ่อยู่เทิงพุ้นพี่น้อง เฮามาซ่วยอันแม่เฒ่าเนาะ มาก็จะมานั่งกินแบบคักๆ แต่ว่าปลานี่เอามาบายมือแล้วพี่น้อง ความเป็นตาแซ่บเนาะ ก็คืออันนี้เฮาจะจ่งปะไว้ให้แม่เฒ่าเนาะ แล้วก็อันนี้เฮาจะกินอยู่นี่ นี่ เอามาบายแบบนี้เลยพี่น้อง โถเนาะ แบบเป็นตาแซ่บสุดๆ แต่ว่าปลานี่นะ ค่อนข้างอยากมีดูกหลาย กินต้องได้ระมัดระวังเนาะ ย้านมันปักคอ โอ้ คำเข้า แซ่บ กินข้าว ไปเฮ็ดเวียกมากินข้าวแบบแซ่บแซ่บตอนสวยนะ แต่ว่าต่างจากคนเฒ่าคนแก่เขาละบ่มักกินอันข้าวตอนสวยเนี่ย กินแล้วมันคาวแลงแล้ว วันนี้เฮาเนี่ยแบบอยากกินข้าวจะแบบนี้ <laughs> สั่น จ่งปะไว้เนาะ บ่มาเมื่อกี้ มาเด้อ ข้าวสวยนำกัน แซ่บๆ เนาะ กินปลา กินปลาตลอดนุ่นน่ะ คันบ่ไปอัดค้อนไปหยังก็หาใส่เบ็ดใส่หยัง ได้ปลาตลอด กิน ปกติคันมามีอันแจ่วมีหยังเนาะ แซ่บๆ เลยแหละเนาะ แต่ว่าเสียดายบ่มีแจ่ว กินแซ่บแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เนาะ ก็คือนุ่นนี่เว้าตรงๆ เนาะ แบบสิ่งที่คนในเมืองเนาะอิจฉา แบบว่าคนบ้านนอกอยู่แล้วอากาศมันดีเนาะ แบบอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะ สะดวกสบาย ก็ที่จริงก็แม่น อากาศนี่ดีเนาะ สิ่งที่หาอยู่ในเมืองบ่ได้ก็คือแบบอากาศนี่แหละ แบบบริสุทธิ์ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ แต่ว่าแนวอยู่แนวกินนี่ลำบากกว่าอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองนี่สบาย แนวอยู่แนวกิน เฮาอยากกิน เฮาก็ไปหาซอกซื้อกินอยู่ในตลาด มันมีหมดทุกอย่างเนาะ แต่ว่าเฮาอยู่บ้านนอกนี่ซอกยากเนาะ ก่อนสิได้แนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ เห็นในคลิปบ่ได้ลำบากอย่างที่คิดเนาะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาหาแล้วจะรู้สึกว่ามันลำบากส่ำใดเนาะ ก่อนสิได้แนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อก็คือแบบ โอ้โห เล็บมือมันหยังทะลุออกเบิด บาดตีนบาดมือเนาะ กลับมานี่เนาะ ข้าวแซ่บ รู้สึกว่าข้าวนาเฮาแล้วแบบอยากมีรสชาติแบบว่ากินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าหวานหน่อยนึงอะนะ นี่พี่น้อง ตอนนี้คือเฮากินปลาของเฮาก็หมดเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังเหลือของแม่เฒ่าเฮาเนาะ เฮาจ่งปะไว้นี่ นี่ก็ข้าวของลาวเด้ เพราะว่าลาวบ่ยอมมาพุ้น อยู่เทิงพุ้น เดี๋ยวตอนนี้คือพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก่อน นุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้คือนุ่นก็สิได้ไปช่วยแม่เฒ่าเหาะไฮ่อยู่เทิง เพราะว่าเดือนสิมานี่เฮาจะได้สักข้าวไฮ่แล้วเนาะพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย